เช็คด่วน บัตรคนจนปี 66 มกราคมนี้ยังใช้ได้หรือไม่ รายการที่ได้รับมีอะไรบ้าง ได้รับกี่บาทต่อเดือน ฟังด่วน ก่อนจะไปรับชม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ เช็คเลย มกราคม 66 นี้ รัฐบาลให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้จ่ายอะไรได้บ้าง ส่วนเดือนธันวาคม 65 รัฐบาลช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแล้วกว่า 4,000 ล้านบาท ทุกวันที่ 1 ของเดือนไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไป วงเงินซื้อสินค้า 200-300 บาทต่อเดือน วงเงินซื้อสินค้าตามมาตรการช่วยเหลือเงินพิเศษ 200 บาทต่อเดือน เฉพาะเดือนมกราคม 2566 ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือน มกราคมถึงมีนาคม 66 ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วย 1. ค่าโดยสารรถบขส. 500 บาทต่อเดือน 2. ค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน 3. ค่าโดยสารรถขสมก.รถไฟฟ้า MRT BTS ARL 500 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขต กทม. และปริมณฑล ทุกวันที่ 18 ของเดือน สามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินชดเชยค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนกับกฟน.กฟผ.และกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือ ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน เงินชดเชยตามจำนวนเงินที่ชำระค่าน้ำประปา ไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนกับกปน.กปภ.ที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทที่ได้ชำระเงินแล้ว ส่วนที่เกินจาก 100 บาทผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเอง ทุกวันที่ 22 ของเดือน สามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ ทั้งนี้เมื่อเดือนธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา กรมบัญชีกลางได้จ่ายเงินให้แก่หน่วยงาน ร้านค้าที่รับชำระเงินด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และการโอนเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-money แล้วจำนวน 4,027.04 ล้านบาทแบ่งเป็น 1. สวัสดิการที่ให้เป็นวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนเงิน 612.92 ล้านบาทดังนี้ 1. วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 3,536.65 ล้านบาท 2. วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 28.16 ล้านบาท 3. วงเงินค่าโดยสารรถเมล์และรถไฟฟ้า 24.45 ล้านบาท 4. วงเงินค่าโดยสารรถบริษัทขนส่ง จำกัด 6.97 ล้านบาทและ 5. วงเงินค่าโดยสารรถไฟ 16.69 ล้านบาท 2. สวัสดิการที่ให้ผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ e-money จำนวน 414.12 ล้านบาทดังนี้ 1. มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า 180.81 ล้านบาท 2. มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา 17.62 ล้านบาท 3. มาตรการเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2563 จำนวน 215.69 ล้านบาท ทั้งนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทร 021092345 ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเพจ Facebook คุณรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาล ทั้งนี้ ทางช่อง ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับฟังรับชม และเป็นกำลังใจให้ทางแอดมิน และอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ